ก็จริงอยู่ที่เซิร์ฟนี้มันไม่เคยขึ้นคำว่าหมดเวลา แต่เซิร์ฟแม่งหน่วงมาก มันคือมันแออัดเกิน อ่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว เอ่อ ถามผมว่า ก็เคยทำคลิป เอ่อ สอนเสกแบบละเอียดไปแล้วนี่ คือ เอ่อ บางอย่าง คือ อ่า เขาอาจจะดูไม่จบ แล้วตอนนี้ เออ พนักงานผมนั้นยุ่ง เลยมีคนสั่งออเดอร์เข้ามานิดนึง ให้ผมเสกตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวหนึ่ง น้ำแข็งตัวไหนวะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ สามตัว เออผมก็เคยบอกไปแล้วล่ะ คือวิธีเสกคือชื่อในเกมกับชื่อในแอปมันจะต่างกันอยู่นิดนึง ก็ไม่ต่างหรอกเพียงแค่เราลบบางจุด เพราะว่ามันมีตัวสะกดเกินมา สำหรับใครที่แบบลบสามตัวแล้วแต่มันยังไม่ได้อ่ะ เอ่อ อัน อันนั้นลบลบผิดมีนิดนึง คือผมก็ เอ่อ บอกวิธีลบไปแล้วล่ะ แต่คือสำหรับคลิปนั้นผมลองไปดู เอ่อ ตรงอะไรนะ ตรงข้อมูลวิดีโออ่ะ คือผมพูดมากไปหน่อยแม่งคน คนเขาไม่ค่อยดูเท่าไหร่ แฮ่ยาวสิบเอ็ดนาที คนเขาเลยไม่ค่อยดูกัน เออ ก็จะมีบางคนไม่รู้ บางคน เอาง่ายๆคือจะมีคนรู้กับคนไม่รู้ประมาณนี้ อย่างแรกเลยเขาสั่งออเดอร์มาปั๊บตัวนี้ แล้วก็ ค่อยๆแคปไปแล้วกันนะ ตัวแรก แปะ หนึ่งร้อยบาทเสกครบทุกอย่าง แต่บอกเลยคำเดียว ปวดนิ้วแน่ๆ เชื่อผมเถอะ เอ่อ เสกครบทุกอย่างเลยใช่ไหมวะ โอเค สั่งออเดอร์สามอย่าง ไป ไปดูว่ามันต้องลบยังไงมันถึงจะขึ้นตรงเศษนะ ส่วนแอปแปลภาษาผมจะใช้เป็นแอปนี้นะ ดูจากปกก็ได้อะ ปกมันก็โดดเด่นอยู่แล้วมั้ง แล้วก็ท้ายคลิปผมจะมีเกินคุยเรื่องโปเกมอนนิดนึง เพราะว่าผมทราบข่าวจาก TikTok มา ทราบข่าวจาก TikTok มาว่าโปเกมอนมันถึงตอนจบแล้ววะ เฮ้ยจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เท่าที่ดูข้อมูลมาน่าจะจริง อย่างแรกให้เราคลิกที่ชื่อ แล้วก็คัดลอกมาก่อน อันนี้ก็เคยสอนไปแล้วนะ สอนเข้าแอป GM ยังไง ผมจะไม่สอนซ้ำแล้วในคลิปมันยาว เอ่อ เน็ตผมช้าเอง เมื่อกี้ทิ้งนานไปหน่อย เครื่องดับ ยู ไอ ดี อะไรนะ อ่า ดีนะคัดลอกมาอยู่ เอ่อ ต่อไป ให้เรากดมาตรงที่ช่องอันที่เกือบจะสุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณช่องอันที่หกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ตรงช่องนี้ ก็ใส่จำนวนสีที่เราต้องการไปก่อน ก็เคยสอนไว้แล้วล่ะ จะไม่พูดมากแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันยาวขึ้นไปอีก ปั๊บ ให้เราใส่ชื่อโปเกมอนที่เราเอามา คือจะขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมใช่ไหมครับสำหรับใครที่เอ่อที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่นานนะว่าให้ลบหนึ่งถึงสองตัวหลังแล้วมันจะขึ้น คือต้องไม่แต่สำหรับอันนี้ต้องลบที่แถวหน้านะ อ่านี่ลบตรงจุดลงไป ตรงจุดมันจะมีจุดเล็กๆตรงนี้นี่ ในเกมจะเห็นชัดอยู่อ่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ต้องลบอย่างนี้มันถึงจะขึ้นอ่ะพูดง่ายๆเลย เพราะบางคนข้ามมันเลยอาจจะไม่เห็น ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ดู คนพูดคลิปแม่งพูดยาวไปหน่อย ออกนอกทะเลไปเลย ปั๊บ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 โอเค ให้มันเสกครบเลย สามตัวไม่นาน แป๊บเดียวก็เสร็จ ผมไม่รับออเดอร์เสกนะ ต้องต้องชุมชนนะแต่ไปขอเขาเยอะนะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเออเดี๋ยวพอมันเยอะมากมากมันก็มาตกระบากที่ผม แล้วก็ตรงกรอบนะ ก็ใส่ชื่อโปเกมอนที่เออเรามีไปเลยก็ได้ สำหรับเซิร์ฟนี้มันจะเสกไม่ได้ทุกตัวนะ ตรงเสกเออตรงตรงเศษมันเสกไม่ได้ทุกตัว มันจะมีบางตัวที่เสกไม่ได้ เออใส่แค่ชื่อโปเกมอนลงไปแล้วมันก็จะขึ้นกรอบเอง อ่า ประมาณนี้ ก็ลองทำดูก็ส่งไปเลย อันนี้ไม่ได้อยู่ในออเดอร์หรอก ผมใจดีสีให้ เออ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้มันขึ้นว่ามีคน on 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 เซิร์ฟอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นพนักงานผมหรือเป็นเจ้าของเขาที่เข้ามาดูของ เอาเป็นว่าเราส่งสำเร็จแล้วกันนะ คือสำหรับโปเกมอนนะ อ่า ได้เวลาเข้าเรื่องแล้ว เนื่องจากเราทำภารกิจสำเร็จ ก็ผมไปดูแต่ TikTok มา คือตอนนั้นผมว่างประมาณห้านาที ผมเลยเข้าไปดู TikTok ประมาณสามชั่วโมง แปลกๆไหม นี่แหละคลิปเลยช้า ไม่รู้วันนี้จะตัดคลิปเสร็จเปล่า ผมนะเออไปเจอคลิปหนึ่งมาเขาบอกว่าเออโปเกมอนในสุดก็เดินมาถึงตอนจบแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าโปเกมอนมันจะไม่โดนเดินทางมาจบเร็วขนาดนี้นะ ผมนึกว่าจะเหมือนวันพีนะ แต่อย่างน้อยไอซาซาโตชิมันก็อยู่ยังคงคงกระพันอยู่เหมือนเดิมสิบปีเหมือนเดิม ก็ผมว่าจะกล่าวว่าพรุ่งนี้มั้ง เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยว่างละ พรุ่งนี้จะดูให้ครบแบบทุกตอนเลยของภาคสุดท้าย เฮ้ยถึงแม้จะไม่ได้ดูโปเกมอนมามากกว่าหนึ่งหนึ่งถึงสองปีแล้วมั้ง แต่ก็อยากจะดูตอนตอนจบมันอยู่อะ เพราะว่าผมก็ดูตั้งแต่ตอนเด็กเลย ตื่นเช้ามาดูทุกวัน ตอนแรกผมผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ลองไปค้นหาแล้วก็ลองถามเพื่อน เอ่อ ในในแชทดู เออ มันก็ใช่นะ ตอนจบมันเพิ่งก็เพิ่งจะจบไปเมื่อวานเองอะ ตอนสุดท้ายเป็นตอนพิเศษ เอออะไรครับเนี่ย ขอลบรหัสไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเห็นรหัสเขา คือตอนตอนพิเศษมันเพิ่งจะจบไปเมื่อวานนะแล้วที่ผมเลยฟังจากเข้ามา เฮ้ยดูช้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรค่อยไปดูย้อนหลังแล้วกัน ผมก็ลองไปหาข้อมูลจาก YouTube แล้วก็น่าจะใช่นะ ว่าโปเกมอนมันถึงตอนจบ เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานนะอีกอืมก็น่าอนาคตเชื่อเดี๋ยวมันต้องมีซีซั่นสองบ้างแล้ว เพราะว่าโปเกมอน คือมันเป็นการ์ตูนที่สำหรับผมถือว่าดังอยู่นะ คือคนรู้รู้จักเยอะมาก ดูดูรู้จักผมทำคลิปก็ได้อะ ถึงแม้ผมเออจะทำคลิปไม่ค่อยดี ไม่ไม่ค่อยจะมีคุณภาพตัดต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ยังมีคนดูถึงหลักพันนะสำหรับเซิร์ฟเถื่อนหรือพวกโปเกมอนนะดูเยอะอยู่ แตกต่างจากช่องเก่าผมที่ทำคลิปเป็นพวกแนวอื่นเกมนู้นเกมนี้ ยอดวิวเออสอง เออสองสองคนสามคนสามสิบคนอ่ะช่องเก่าผมอ่ะ ผมก็มาถือว่าดังอยู่ ผมคิดว่าต้องมีซีซั่นสองบ้างละในอนาคตข้างหน้า ผมก็เฝ้ารอมันอยู่เหมือนกัน เฮ้ย แต่ตอนนี้ผมก็อยากจะไปดูให้ให้ให้มันจบเลยก็บอกผมถามเขาเขาว่ามันมีสิบสี่ อี พี เอ้ยสิบสองเอ้ยสิบเอ็ด อี พี ก็น่าจะสิบเอ็ดตอนเนาะสิบเอ็ด อี พี เอ่อถ้าตามปกติแล้วหนึ่งหนึ่งตอนจะมีความยาวประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านาทีไม่เกินนี้ บางตอนก็ยี่สิบสาม โอ้ ผมดูวันนี้ยันเช้าก็ยังไม่จบอะเชื่อปะ โอเคกว่าจะเข้าได้นาน อ่า ของครบ หมุนติ้วทุก ทุกวินาที เช็คของครับเสกซ้ำไม่เป็นไรเพราะกลัวเสกไม่ครบ โอเคน่าจะครบทุกตัวละ อันนี้เก้าเก้า นี่เก้าเก้า โอเค โอเคเก้าเก้าครบทุกตัวแล้วถือว่า สำเร็จ โอ้ ดิสดอน X ดิสดอน Y เฮ้ย ตอนนี้ผมน่าจะเคยดูแล้วมั้งกบเมกาประทาตัวนี้ ถึงจะแพ้ใช่ไหม แพ้ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่แพ้แพ้แพ้ หมายถึงกบนะแพ้ เออแต่ลิสตอนวายผมไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยนะในเรื่องโปเกมอนนะแทบไม่เคยเห็นเลย แต่ก็พอคุ้นๆนะมีใครใช้ปะวะ เออเป็นว่าช่างมันแล้วกันวะ แต่ตัวนี้อ่ะเห็นในเออมันเป็นตอนพิเศษใช่ไหมผมเห็นอยู่ อยู่กับลิเลีย ตามกระแสอะไรก็ไม่รู้ว่ะไป ไม่สปอยแล้วกันนะ ไปหาดูเอง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน เดี๋ยววันว่างๆผมจะไปหาดูโปเกมอนแล้ว ช่วงนี้ก็พักยาวหน่อยนิดนึง